ครับลำดับต่อไปจะเป็นการทดสอบตัว master clock นะครับ ตัวนี้ test กับตัวตู้ที่เป็นตู้ หกสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้เวลา เก้าโมงสามสิบเก้า นะครับ วันที่ก็คือเดือน สอง เอาเท่าทีวันที่ สอง เดือน เจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ วันพฤหัสนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็จะมีหลักๆเลยก็คือชุดที่เป็นการ์ด network นะครับ หนึ่งตัวเป็นของตู้ fire alarm นะครับ คือสายเส้นนี้ วิ่งไปยังตู้ fire alarm ช่องนี้นะครับเขาเรียกว่าช่องที่เป็น network นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นของตัวชุดที่เป็น Modbus นะครับ ทีนี้ Modbus จะรับคำสั่งก็คือรับคำสั่งจากตัวโมดูลที่เป็นตัวนี้นะครับ โดยการ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นสวิตช์นะครับ ถ้ามีการกดสวิตช์เมื่อไหร่นะครับ สัญญาณสวิตช์จะผ่านโมดูลตัวนี้เข้ามา แล้วก็ส่งสัญญาณผ่านตัว แลนนะครับ เข้ามาที่ตัว Modbus Modbus ก็จะส่งค่าผ่านออกตรงช่องนี้นะครับ ที่เป็น สองสามสอง นะครับ วิ่งเข้าไปที่ network นะครับ network ก็จะส่งค่าผ่านตัวสายสัญญาณ network วิ่งกลับมายัง ตัวตู้ เอฟ ซี พี นะครับนะครับ ตัวนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบ นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ กดสวิตช์นะครับ คือตัวนี้นะครับ กดสวิตช์หนึ่งครั้งปุ๊บ นะครับ ตัวนี้เวลาเปลี่ยนเป็น นะครับ ตีสามนะครับ อันนี้คือการทำงานโดยการรับ contact ผ่านตัวชุดสวิตช์ นะครับ ที่เป็น ตัวโมดูล แล้วก็ผ่านตัว library นะครับ วิ่งผ่านตัว แลน นะครับ แล้วก็เข้าที่ชุดการ์ด นะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ Notify รองรับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้เวลาเปลี่ยนเป็นสักหนึ่งนาทีก่อนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือโดยการสังเกตที่ตัวหน้าจอนะครับ พอดีระยะมันไกลนะครับ นะครับผม สาม สอง หนึ่ง กด นะครับ เวลาเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ